เราต้องการ extract ข้อมูลให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการในคอลัมน์นี้นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าคำขึ้นต้นนะครับ ตัวแรกต้องเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ลงท้ายต้องเป็นตัวเลข และในข้อความนั้นจะต้องไม่มีอักขระพิเศษอื่นๆปนนะครับ จะต้องมีเฉพาะตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขเท่านั้น ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องแยก text แต่ละตัวออกมาเป็นคำๆก่อน อย่างยกตัวอย่างบรรทัดแรกนะครับ เราต้อง split ที่ตรงนี้นะครับ หลัง state แล้วก็หลัง is แล้วก็หลัง code หลัง and นะฮะ ออกมาเป็นลักษณะนี้ แต่ปัญหามันอยู่ที่ตำแหน่งที่เราจะต้องการ split ตัวนี้มันมีทั้ง space แล้วก็มี comma ปนอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะแทนค่า comma ด้วย space นะครับ แล้วเราจะ split text วิธีทำเราจะไปที่ add column แล้วก็ custom column นะครับ ผมเลือก column string นะฮะ จากนั้นผมใช้คำสั่ง text dot replace เปิดวงเล็บ เราจะ replace ค่า string ตัวนี้นะครับ ข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ string ตัวนี้ โดย replace comma ด้วยค่าว่าง ปิดวงเล็บ กดโอเค คอมมานะครับ เปลี่ยนเป็นค่าว่างแล้วตอนนี้นะฮะ จากนั้นผมก็จะแยกข้อความโดยใช้ text split นะครับ text dot split s p l i t split แยกข้อความด้วยช่องว่าง กด enter ลืมปิดวงเล็บนะฮะ ตอนนี้ข้อความของเราถูกแยกออกมาเป็นคำๆแบบนี้อยู่ในรูปแบบ list แล้ว ขั้นถัดไปนะครับ เราก็จะเลือกข้อความนะที่เราต้องการอย่าง list นี้นะครับ เราต้องการข้อความนี้กับอันนี้นะครับที่เป็นโค้ด เงื่อนไขที่เราต้องการนะครับก็คือ ขึ้นต้นต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะฮะ แล้วก็ลงท้ายต้องเป็นตัวเลขลักษณะนี้ แล้วก็ยังมีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ มันต้องไม่มีเครื่องหมายหรืออักขระอะไรพิเศษปนอยู่ เรียกว่าในข้อความของเราแต่ละก้อนตัวนี้ต้องมีแค่ตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เท่านั้น ผมลองจะเทสนะครับ ผมสร้าง blank query ขึ้นมา แล้วก็ผมสร้าง list ตัวอักษรนะครับ A ถึง Z จากนั้นผมจะเช็คนะครับว่าข้อมูลของผมมีตัวอักษร A ถึง Z อยู่หรือเปล่า ผมใช้ list contain tains เป็นตัวเช็ค เช็ค list A ถึง Z นะครับ โดยที่จะเช็คว่ามีอักษร A อยู่ในนั้นไหม ปิดวงเล็บ ค่าเป็น true นะครับ แสดงว่ามีคำว่า A อยู่ใน list นี้นะฮะ แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นตัว Z ก็เป็น true นะครับ แสดงว่ามันอยู่ในนี้ แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นอันอื่นอย่างเช่นเป็นตัว A พิมพ์เล็ก ค่าจะเป็น false นะครับ เพราะว่า A ตัวพิมพ์เล็กไม่ได้อยู่ใน list นี้ ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนค่าในส่วนนี้นะครับ ให้กลายเป็นตัวอักษรที่อยู่ซ้ายมือสุดนะครับ เช็คว่ามันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือเปล่า ก็คืออยู่ในนี้หรือเปล่า เราก็จะได้ค่า true false เพื่อเอาไปเลือกข้อมูลใน list ใน table 1 ได้นะฮะ ทีนี้ผมลองอีกแบบหนึ่ง ผมไปเอาใหม่ ผมเลือกเป็นเท่ากับเป็นตัวเลขบ้าง ผมเอาเลข 0 ถึงเลข 9 สร้าง list 0 ถึง 9 มานะครับ แล้วก็ผมใช้ list combine เหมือนเดิม แล้วก็ผมเช็คว่าในนี้มีเลข 1 ไหม ปิดวงเล็บ list dot อ๋อไม่ใช่ list dot combine ขอโทษครับ ต้องเป็น list dot contain โอเค มีเลข 1 เป็น true นะครับ ผมลองเปลี่ยนผมเป็นตัว b ตัว b เป็น false นะครับ เพราะว่า b ไม่ได้อยู่ใน list 0 ถึง 9 ตรงนี้ ดังนั้นเราได้เงื่อนไขการเช็คตัวเลขแล้ว แล้วก็ตัวอักษรแล้ว แต่เราต้องการเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือการเช็คว่ามันไม่มีอักขระพิเศษปะปนอยู่ ผม copy ก้อนนี้ออกมาก่อน แล้วก็สร้าง list ใหม่ list ใหม่ที่ผมสร้าง ผมจะสร้าง list ตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรอยู่ด้วยกัน รวมกัน เป็นอย่างนี้ 0 ถึง 9 มี A ถึง Z แล้วก็ 0 ถึง 9 รวมกันอยู่ ผมจะใช้คำสั่งนะครับ list dot contain all แล้วก็เปิดวงเล็บ ผมลองเช็คนะครับว่าเอาเป็น list ของ เลข 0 ตัว B พิมพ์ใหญ่ปิดวงเล็บ เป็น true นะครับ สิ่งที่เช็คก็คือตอนนี้เราเช็คบอกว่าใน list A ถึง Z และ 0 ถึง 9 นะครับ มันมีเลข 0 แล้วก็ตัว B อยู่ไหม ปรากฏว่ามันมี มันก็เลยเป็น true แต่ถ้าผมเปลี่ยน B ตัวนี้เป็น B ตัวเล็ก มันจะเป็น false นะครับ เพราะว่าคำสั่ง list contain all ตัวเนี้ย เงื่อนไขก็คือมันต้องจริงทั้ง 2 ตัวนะครับ 2 ตัวในนี้ ดังนั้นถ้า list มี 3 ตัว 4 ตัว ข้อความนะครับใน list ตัวนี้ก็ต้องเป็นจริงทุกตัว มันถึงจะเป็น true นะครับผมยกตัวอย่างผมใส่ไปอีกตัวหนึ่ง ผมใส่เป็น C นะครับ แล้วผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น B พิมพ์ใหญ่ 3 ตัวนี้นะครับ เลข 0 B ตัวใหญ่ แล้วก็ C ตัวใหญ่มันอยู่ใน list นี้ มันก็จะกลายเป็น true ดังนั้นตอนนี้เราได้เงื่อนไขนะครับ 3 เงื่อนไขมาแล้ว เรากลับมาที่ table นะครับ เราต้องการจะใส่เงื่อนไขเข้าไปในนี้นะครับ ผมไปที่ add column แล้วก็ custom column ตรงนี้ ผมเตรียมไว้ก็คือเป็น List.Select พอเราต้องการเลือกข้อมูลที่อยู่ใน list แล้วก็เราจะเลือก column custom each underscore ผมเท่ากับมันตัวมันเองก่อน underscore ปิดวงเล็บ ตัวนี้ผมใส่เป็น custom 1 กดโอเคตอนนี้นะครับ คอลัมน์นี้กับคอลัมน์นี้มันเหมือนกันอยู่นะครับ เป็น list แบบนี้อยู่ เพราะว่าเราเช็คบอกว่าตัวมันเองเท่ากับตัวมันเอง ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ ผมจะเลือกเอาเฉพาะ state ตัวนี้ ผมก็เปลี่ยน underscore เท่ากับ state มันก็จะเลือกมาเฉพาะ state ส่วนข้อมูลอื่นมันไม่ตรงกับเงื่อนไขที่อยู่ตรงนี้นะฮะ มันก็เลยถูกลบทิ้งไป แล้วก็บรรทัดอื่นๆ มันไม่มีคำว่า state มันก็เลยเป็น blank ทั้งหมด ผมเคาะอันนี้ลงมานะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเอาเงื่อนไขเมื่อสักครู่นะครับ มาใส่แทนตรงนี้ เราก็จะได้คำตอบของเราที่เราต้องการแล้ว ผมกลับไปที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่ ก็คือก้อนนี้นะครับ ผม copy มา แล้วก็เอามาใส่แทน เราจะเช็คว่าข้อความของเราขึ้นต้นด้วย A ถึง Z ไหมนะครับ การเช็คตัวขึ้นต้นเราใช้ text start นะครับ ขึ้นต้นเอา 1 ตำแหน่งนะครับ ตัวแรกตัวเดียว เราได้มาแล้ว ขึ้นต้นด้วยตัวภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่ โอเคครับ ได้ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด ทีนี้เราจะเอาลงท้ายด้วยตัวเลขด้วย ผมกลับไป แล้วก็ Copy Logic ที่ 2 มาก้อนนี้นะฮะ แล้วก็กลับมา ต้องเชื่อมด้วย and นะครับ แล้วก็บอกว่า text.end นะครับ ตัวลงท้าย underscore ตำแหน่งเดียวนะครับ มันเป็นตัวเลขหรือเปล่า เราได้มาแล้ว ขึ้นต้นด้วยอักษร แล้วก็ลงท้ายด้วยตัวเลข จากนั้นเหลือตัวนี้ เดี๋ยวเราต้องกำจัดทิ้งไปนะครับ มันมีอักขระอื่นปนอยู่ ผมกลับมาตรงนี้ แล้วก็ผม Copy ก้อนนี้ กด Ctrl C นะครับ แล้วก็ใส่ไปอีกเงื่อนไขหนึ่ง เชื่อมด้วย and นะครับ แล้วก็อันหลังตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น text dot to list เปิดวงเล็บ underscore ได้ข้อมูลที่เราต้องการแล้ว อธิบายนิดนึงนะครับ text dot to list คืออะไร ผมลองสร้างตรงนี้อันใหม่นะฮะ ผมใส่เป็น A B C แล้วก็ 1 2 3 จากนั้นผมเอา text เอานี้ดีกว่า ผมเอา text.toList ครอบตรงนี้เลย text.toList อ๋อ ต้องมีเครื่องหมายนี้ด้วย นี่ครับ text.toList จากข้อความ 1 2 3 มันก็จะกระจายออกมาเป็น list ลักษณะนี้ ดังนั้นเมื่อสักครู่ที่เราสร้างเอาไว้ก็คือ text.toList ของเครื่องหมาย underscore ก็คือมันจะกระจายข้อมูลที่อยู่ใน list นะครับ ออกไปเป็นแต่ละบรรทัดอย่างตัวเนี้ย A B แล้วก็มีตัวเลขมันก็จะกระจายเป็น A B 8 8 3 ลงมาลักษณะนี้นะฮะ จากนั้นมันก็จะเช็คว่าทั้งก้อนเนี้ยมันมีอะไรแปลกปลอมที่มันไม่ใช่ A ถึง Z หรือว่า 0 ถึง 9 หรือเปล่า ถ้ามันมีมันก็จะถูกตัดออกไป เราได้คอลัมน์1แล้วมีข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นถัดไปเดี๋ยวเราต้องรวมข้อมูลที่อยู่ใน list ตัวเนี้ย รวมเข้าด้วยกันนะครับ ผมไปที่ add column ใหม่ แล้วก็ custom column ผมจะใช้คำสั่ง text dot combine เปิดวงเล็บ แล้วก็เลือกคอลัมน์ custom 1 ปิดวงเล็บ อันนี้ผมตั้งชื่อเป็น custom 2ได้มาแล้ว แต่ว่ามันไม่มีตัวกั้นเลย ผมเอากั้นด้วยคอมมานะครับ ใส่วงเล็บผิด ได้แล้ว นี่ครับ ได้ข้อมูลโค้ดตามต้องการแล้ว จากนั้นเราก็เลือกคอลัมน์ที่ต้องการเอาคอลัมน์ string กับ custom 2 แล้วก็ remove other column เสร็จแล้วครับ โค้ดของเรา 1 2 คำตอบออกมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้มี 2 โค้ด คำตอบตรงนี้นะฮะ ABD ตรงนี้ไม่ใช่ แล้วก็อันนี้มี 1 โค้ด